ไปจ้า ไปแซ่เขาก่อนจ้าเพราะว่ามื้อนี้ป้าออนได้ดอกดินมาเนาะจ้าจากที่เฮาไปเก็บเห็ดแล้วก็เอามาแซ่ป้าออนสิมาตำแล้วก็มาแซ่ข้าวเหนียว เพราะว่าพรุ่งนี้ป้าออนจะทำสังขยา สังขยาดอกดินให้กินจ้ะ ไปจ้า เราไปแช่ข้าวเหนียวกันจ้า มาค่ะ มาทำการ
อยู่ที่นาเราไม่มีเครื่องปั่นจ้ะ
บ่มีเครื่องปั่นมีแต่ ครกกับสาก
เนี่ยใส่น้ำแรกลงไป เฮาบ่ต้องล้างแม่นบ่
ใส่น้ำ หื
ใส่น้ำแบบนี้เลยเหรอ
ก็ใส่อย่างนี้เลย
อืม
เดี๋ยวมันก็สิออกเป็นสีม่วง มันสิเป็นน้ำขุ่นๆเอเล่จั่งซี้ล่ะ อันนี้กากออกก่อน
นี่จ้า หมดแล้ว
เบิดแล้วจ้า จ้า เอาน้ำที่ได้ขุ่นๆนี่ล่ะจ้ะ มาแช่ข้าวเราเลย จ้า เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามพรุ่งนี้ว่าข้าวเราจะเป็นสีอะไรเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนลุงติ๊กกับป้าออนในช่อง
อีสานบ้านๆจ้า
วันนี้ป้าออนจะพาไปทำข้าวเหนียวมูนดอกดินจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ป้าออนเก็บดอกดินมาแล้วก็ มาไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวทำ ข้าวเหนียวมูนแล้วก็สังขยาเนาะ
สังขยา
วันนี้แต่ว่าป้าออนจะต้องไปซื้อกะทิกับน้ำตาลก่อนจ้ะ เพราะว่าน้ำตาลเบิดจ้ะ แล้วเราก็ค่อยมาทำตอนประมาณตอน สายๆเนาะ ไปจ้า ไปรับชมกันเลยจ้า
โอ้ยเป็นสีแร่มาแล้วจ้ะ
นี่แหละทั้งหวด หวดจะเลย
นี่ครับได้แล้ว
คนจ้า ใส่ต้องใส่ที่กรอง
นี่จ้าแล้วกรองออกมาก็จะได้แบบนี้
มาดูข้าวของเรากัน ว้าว สีสวยมาก ใส่เกลือจ้า เคี่ยวไฟอ่อนจ้า เพื่อความหอม
มาเบิ่งข้าวเหนียวที่เฮานึ่งไว้ครับ โอ้ สีสันสวยงาม นี่จ้า
ตักใส่หม้อก่อน
อืม
หลายบ้านบ่ หลายบ้านเลยเด้อเนาะพอบ่พอบ่ซั่น
อืม เอาอีกจักหน่อยก็ได้ โอเคพอ ข้าวเหนียวมูนของเฮา
คนก่อน จ้ะ
โอ้ได้หลายอยู่เดะเนี่ย
ปิดฝาจ้า อันนี้
เฮาก็เอาไปกินจ้ะ มันมีสรรพคุณอะไรมั่งจ๊ะป้าออน
อันนี้ก็คือ ดอกดินเนาะก็จะมีสรรพคุณ ลดความดันเบาหวานจ้ะ
มาดูสังขยาเราจ้า
เช็คเบิ่งจ้ะ
โอ้ย เหลืองน่ากินมากเลย
ปรุงได้จ้า
ว้าว
ถ้าเบิ่งถ้าใส่กับข้าวเหนียวมูนเนาะ คนก่อนจ้า เดี๋ยวเราจังปิดอีก นี่จ้า ลุงติ๊กเปิดน้ำ เราก็ทำการดูสังขยาของเรา นี่จ้า สังขยา มาเบิ่งข้าวเฮาจ้ะ เป็นยังไง สีสวยไหม สีงามจ้า เหลือมเมาเมา เรามาชิมกันเลย ไป ให้พี่น้องซิมเบิ่งเนาะ เยอะไหม
นะ
ส่ำนี้พอบ่หึ
โอเคส่ำนั้นล่ะ
สิหลายโพดบ่
หลายอยู่เด้อเออแต่ก็บ่เป็นหยังเราเฮ็ดกินเองอันนี้
นี่ แล้วก็สังขยาของเรา
นิ่มมากเลย ถ้ามีกะทิราดหน้าก็จะน่าอร่อย
หืม ไม่เขาไม่ มันมันแล้วจ้า
โอเค
อุ้ย เราจะห่อยังไง <laughs> เราจะห่อยังไงให้มันสวยงาม โอเค นี่เนาะ จึ๊บ
อืม
จึ๊บ
อืม สวยอยู่
สวยไหม
เสร็จแล้วจ้าป้าออนก็จะห่อประมาณนี้
ลองห่อ ลองห่อจะไปฝากได้ อันนี้ให้ลุงติ๊กกิน ให้ลุงติ๊กชิม
อีกหนึ่งช้อนจ้ะ
ดูสิ
อืม รสชาติจะเป็นยังไง
เราต้องมาชิมดู
อีกนิดนึง นี่จ้าของลุงติ๊ก
ชิมสิ เป็นยังไง
อืม พอดี
หอมบ่
หอม หวาน
เป็นยังไงอัน สังขยาเฮา
อืม อร่อย
เดี๋ยวสิเอาไปให้ซุ่มหน้าอยู่ในบ้านกับแม่จ้ะ เดี๋ยวสิให้ลุงติ๊กเอามอไซค์เข้าไปจ้ะ เตรียมมาไปส่งผู้เฒ่าในบ้านจ้ากินข้าวเสร็จแล้วลุงติ๊กจะพาไปหว่านปุ๋ยใส่มันที่นาหัวหินลาดจ้ามื้อนี้ อากาศกำลังแดดจ้าเลยจ้ะ สิไประเบิดหัวมันจ้ะ มา มาหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม เอาถั่วเอาอัน กระคุ
ก็คู่
หน่อยไปนั่ง
มีดเข้ามาแล้วเด้อมีดเนี่ย นี่จ้าป้าออนก็แต่งตัวพร้อมกันแล้ว ก็จะเอาเด็กๆไปด้วยจ้ะเพราะว่าน้องวิ่งตามจ้ะ
ไปจ้ะ
เราปล่อยไว้นี่น้องจะวิ่งตามตลอด ป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปจ้าไปทำงานไม่หลวงพ่อ
เรียบร้อยแล้วจ้า
ไป
ขึ้นไปแล้วครับ ชานมกับชาเย็น
บ่ต้องลง
บ่ต้องลง โอ้ยมูจูนี่
โอ้ย อันนี้ของหน้าจ้ะให้นี่ ของป้าออน ก็มีหญ้าอยู่จ้ะนี่ อึ๊บ นี่จ้ะให้มั่นป้าออน ฝั่งนี้ของป้าออนจ้ะ อันนี้ของหน้า โอ้หญ้าก็หลายอยู่เด้อจ้ะ หกคักจ้ะลุงตีกำลังถางหญ้า ที่แรกว่าสิมาใส่ปุ๋ยบัดนี้ หญ้าหลายให้ลุงติ๊กตัดหญ้าเห็นแต่ยอดหญ้าปลิวเบิ่นๆนู่นมัน หญ้าสูงแห้งจ้ะต้องตัดหญ้าก่อนซ้อนก็ออกมาอยู่กับเด็กๆเด็กๆร้องลั่นเลย เฮ้ย นี่จ้ะลุงติ๊กเขาก็ใส่ได้สองถัง ลุงติ๊กออกมาเถอะ เมื่อเถอะ นี่จ้ะป้าออนบ่ได้เฮ็ดหยังก็ย่างนำเด็กน้อยมื้อนี้ล่ะจ้ะ พอบอกไปแวะอย่าออกมาได้ลูกอยู่หั่นล่ะ เฮ้ยสิ สิเข้าไปใน สวนมันก็แล่นนำจ้ะ สรุปว่ายังไงเราวันนี้ บ่ได้พ่นซ้ำบ่
ได้ผลแค่ประมาณสอง แปดข้อ
บ่
เครื่องเดียว
อืม
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสี่ไป
เราต้องตัดหญ้าไปพร้อมเนาะ เพราะว่าทางปีเราบ่ได้อั่น ฉีดยาเนาะ ฝั่งทางนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าจ้ะ ว่าหญ้าบ่มีก็เลยบ่พากันฉีดมันละขึ้นทีหลัง มื้ออื่นเฮามาใหม่เนาะ
งานมื้อตังมื้ออื่น มื้ออื่นจะมาขอ
พรุ่งนี้มาใหม่จ้ะกลับเถียงนาเราเลยวันนี้จ้ะ เป็นไดล่ะลุงติ๊กเมื่อยอยู่บ่
แต่เมื่อยอยู่จ้าหญ้ารกแฮง มัน เอาบ่ทันเพราะว่าเราก็
หน้าฝน
อ่า
มันฝนตกใส่พร้อม
หญ้ามันขึ้นคัก
หน้าฝนแล้วเราก็เลยเอาบ่ทันเนาะหญ้ามันก็เลยขึ้นคักของบ่ว่าของผู้ใดดอก รกกันนะนาว
ครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงหน้าแล้วครับ ได้ ได้ฟืนกลับมานำครับ <laughs> ไว้มาออยไฟดังไฟ
เฮาเฮ็ดบ่แล้วมื้ออื่นเฮาไปต่อใหม่เนาะ
มื้อพรุ่งนี้ค่อยไปใหม่จ้ะ ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า